สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ สุผู้สุคนนะครับ ก็ทักทายยามเช้านะครับ เนี่ยช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ก็ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ตอนนี้หมอกกำลังลงนะครับ สัญญาณมาแล้วครับ เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ เมื่อคืนนะครับ สัมผัสได้พี่น้องถึงบรรยากาศเลย ลมพัดวีวีนะครับ ลมพัดวีวี หัวลมออก ภาษาอีสานบ้านเฮา หัวลมเริ่มออกแล้วนะครับ ลมก็จะพัดฝนพัดพายุพุ้นละพี่น้องเอ้ยนะครับ ลงไปทางภาคตรงภาคใต้ก็ว่ากันไปนะครับ ต่อไปนี่ ภาคใต้ก็จะฝนตกน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้เหนือกับอีสานอยู่นะครับ ก็ตามธรรมชาติแหละพี่น้องนะครับ เพราะว่า บรรยากาศนะครับ มันก็เป็นลักษณะนี้นะครับ พูดถึงพี่น้อง ไอ้เรื่องน้ำท่วมนะครับ ประเทศไทยเรานี่นะครับ ผมก็ได้เจอ ข่าว ว่าสิเป็นน้ำท่วมภัยแล้งนะครับ ทุกๆปีพี่น้อง ประเทศเรานี่จะมีข่าวลักษณะนี้นะครับ คือ ถ้าจะพูดไปในแนว ธรรมชาติก็คือเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องที่มันจะเกิดภัยธรรมชาตินะครับ น้ำอาจจะท่วม นะครับ ภัยแล้งก็จะมีนะครับ มันก็เป็นตามฤดูกาลก็ว่าได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งพี่น้องที่ จะช่วยได้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับภัยแล้งภัยน้ำท่วม เวลาน้ำมันมาหลายนะครับ ถ้ามีการกักเก็บน้ำนะครับ การบริหารจัดการที่ดี นะครับ พอถึงหน้าแล้งนะครับ น้ำมันไม่ขาด มันก็ช่วยบรรเทาหน้าแล้งได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ การมีน้ำเนาะพี่น้อง ก็ มันทำให้มีอาชีพนะครับ มีรายได้เกิดขึ้นนะครับ อาชีพยังไงล่ะ น้ำนะครับ ในน้ำก็มีปลานะครับ มันก็แม่นบ่ ประเทศไทยในน้ำก็มีปลา ในนามีข้าวก็เฮ็ดการเกษตรไปพี่น้อง เราอาจจะไม่ได้ปลูกข้าวอย่างเดียวนะครับ ก็ปลูกพืชอย่างอื่นทดแทนไปนำนะครับ เพราะว่ามีน้ำนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เวลาหน้าแล้งมานะครับ คนไทยเฮานี่นะครับ ยิ่งบ้านผมอีสานนี่นะครับ มันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ นอกจากเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นะครับ พืชนะครับที่ต้องการน้ำน้อยนี่ก็บ่มีพี่น้อง นี่แหละนะครับ ถ้ามีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ ภัยน้ำท่วมก็สิบ่เกิด นะครับ ภัยแล้งก็สิบ่เกิดนะครับ การเกิดภัยแล้งภัยน้ำท่วมต่างๆนี่นะครับ รัฐบาลนะพี่น้อง ต้องเสียเงินภาษีประชาชนนะครับ ไปเยียวยานี่ไม่ใช่น้อยนะครับ แล้วถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งพี่น้อง ถ้าเอางบประมาณพวกนี้นะครับ มาทำการบริหารจัดการน้ำที่ดีนะครับ รัฐบาลก็บ่ต้องเสียเงินซ้ำซากในการเยียวยาประชาชนแม่นบ่ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งได้ประโยชน์อีกต่อหนึ่งก็คือมีน้ำมันก็มีอาชีพมีชีวิตนะครับ มันก็ได้ประโยชน์อีกนะครับ ถ้า มีการบริหารจัดการน้ำนะผมว่าประเทศไทยเฮานี่นะครับเอาง่ายๆนะครับ ผมว่าไม่มีคำว่าจนนะครับ ถ้าคนเราขยันนะครับ ตอนนี้นะครับเห็นข่าวพี่น้องน้ำท่วมนะครับ มันทำให้ ประชาชนนะครับ ต้องสูญเสียนะครับสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง นะครับ บางคนนะครับ เขากำลังสิได้เกี่ยวพี่น้องน้ำมากกับน้ำท่วมนะครับ ไอ้ที่ลงทุนไปนี่ ก็ตั้งหลายหมื่นนะครับ แล้วบางคนก็จะบอกว่าเอาแล้วเงินเยียวยารัฐบาลเขาก็ซอยอยู่ มันก็แค่อีกส่วนหนึ่งพี่น้อง แต่การลงทุนลงไปนะมันเยอะนะครับ เยอะกว่าเงินเยียวยาอีกนะครับ แต่จะให้รัฐบาลมา ช่วยนะครับ จนพอทุนที่ลงทุนไปมันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่ล่ะ มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ น้ำท่วมแต่ละครั้งนะครับ ประชาชนนะพี่น้องชาวบ้านเนี่ยครับบางคนต้องเอาง่ายๆไป เป็นภาษานี่ก็คือล่มละลายไปเลยก็มีนะครับ คือบ้านก็พังนะครับ ถึงบ้านไม่พังนะครับน้ำท่วมน้ำไปแล้วนี่นะครับ ก็ต้องมาทำความสะอาดนะครับ โต๊ะตู้เตียงอะไรต่างๆนี่ทรัพย์สินที่ ถูกน้ำพัดน้ำมันนี่ไปนี่นะครับ ก็ต้องซื้อใหม่พี่น้อง หม้อแหกแตกกระโปนะครับ เครื่องทำมาหากงหากินนี่คือ เจ๊งไปเบิดนะครับ นี่แหละนะครับ ถ้าบริหารจัดการน้ำได้นะครับ มันก็ช่วยเซฟนะครับไอ้ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม อาชีพให้กับประชาชนนะครับ แต่เสียอย่างเดียวพี่น้องบ้านเฮานะครับ เวลานะครับจะทำการบริหารจัดการน้ำอะไรเนี่ยนะครับ รู้สึกว่ามันยากนะครับ มันก็ต้องมีนักวิชาการอะไรมา ว่าอันนั้นไม่ดี อันนี้ไม่ดีบ้างนะครับ คือ เราก็เป็นประชาชนธรรมดาเนาะนะครับ มองบ่เห็นดอกครับว่า พวก NGO นะครับ หรือพวกที่ต่อต้านคัดค้านนี่นะครับ เขาได้ประโยชน์หรืออิหยังจั่งใดแต่เวลาน้ำท่วมมาแต่ละเที่ยนี่พี่น้องเอ้ยที่เราเห็นกันง่ายๆก็คือว่าประชาชนนี่มันเดือดร้อนเอาง่ายๆประชาชนมันเดือดร้อนนะครับ ทรัพย์สินเงินทองก็สูญเสียไปนำน้ำท่วม ข้าวในนานะครับอันหยังต่างๆนี่ก็ น้ำก็พัดจมหายไปนะครับน้ำท่วมบางเที่ยนี่ข้าวใกล้สิได้เกี่ยว กลับกลายเป็นข้าวเน่านะครับนี่แหละนะครับบางทีนี่ NGO นะครับหรือว่าผู้ที่มาคัดค้านนี่การ ถ้าเขาสิสร้างนั่นสร้างนี่บริหารจัดการน้ำนี่นะครับหมู่เจ้าได้คิดถึงบ่นะครับว่าเวลาน้ำท่วมมาแต่ละเที่ยนี่นะครับไอ้ที่เห็นๆกันอยู่นี่ประชาชนเดือดร้อนขนาดใดต้องขนข้าวขนของไปอยู่ที่สูงนะครับงัวควายก็ลำบากนะครับ แม่นบ่ล่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วประชาชนนะครับ มีอาชงอาชีพนี่นะครับ แล้วก็น้ำบ่ท่วมเขานี่ มันสิเป็นการดีบ่นะครับ ถ้าคิดในมองอีกมุมหนึ่งนะครับ แต่ NGO นะครับ พวกต่อต้านนี่ก็หลายพี่น้อง ก็จักจั่งใดนะครับ บางทีนะครับ หรือว่าสิเอางบประมาณมาเฮ็ดการบริหารจัดการน้ำ ก็บอกว่ามันบ่คุ้มค่า คือถ้าเรามองแค่วันสองวันนี่มันไม่คุ้มค่าหรอกพี่น้อง แต่ถ้ามองระยะยาวจั่งซี้ล่ะ มันคุ้มค่านะครับ แล้วบางคนน่ะ หลายชีวิตน่ะต้องสูญเสียไปนะครับ เพราะกระแสน้ำพัดพาจั่งซี้นะครับ ชีวิตชีวิตหนึ่งเนี่ยต้องสูญเสียไปนะครับ บางทีนี่เงินมหาศาลนี่มันก็บ่สามารถที่ซื้อได้เด้นะครับ แต่ถ้าเฮาเฮ็ด เฮาบริหารจัดการน้ำให้มันดีนะครับ มันอาจจะไม่เกิดสิ่งเหล่านี้ก็ได้นะครับ เงินนะครับ มันก็ไม่ต้องสูญเสียไปกับการเยียวยานะครับ ประชาชนก็ไม่ได้สูญเสียโอกาส แม่นบ่ล่ะ ประชาชนก็บ่ได้สูญเสียโอกาส อีกอย่างหนึ่งได้สร้างอาชีพอีกนะครับ อันนี้มองในมุมประชาชนอย่างผมธรรมดาดอกนะครับ ก็ลองคิดเบิ่งนะครับว่า FC ท่านใดนี่ จะมีแนวคิดคือผมบ่นะครับว่า มันน่าจะจั่งซี้นะครับ มันน่าจะมีการบริหารจัดการที่ดีเหมือนประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว ก็ไปเบิ่งเด้พี่น้อง อิสราเอลเป็นไง คนไทยนี่นะครับ พากันไปเฮ็ดงานตึมๆ เงินเดือน 6-7 หมื่น บางคนเงินเดือนเป็นแสนนี่ เป็นประเทศทะเลทรายนี่นะครับ ทำไมเขาทำการเกษตรได้นะครับ ผมว่าต้องไปศึกษาดูนะครับ การบริหารจัดการน้ำเขาเป็นยังไงนะครับ แต่บางคนก็สิว่า แม่นแล้วบ้านเขาน้ำบ่ท่วม ก็บ่ฮู้ดอกพี่น้อง บ้านเขาน้ำบ่ท่วมก็แม่น แต่บ้านเขาเป็นประเทศแห้งแล้ง เขาคือเฮ็ดเกษตรได้ เอ้า แม่นบ่ล่ะ ปลูกพืชได้งามกว่าบ้านเฮาอีกนะครับ แต่บ้านเฮานี่นะครับ เป็นประเทศเกษตรกรรมนี่ เป็นหยังคือบ่อยากลงทุนในการบริหารจัดการน้ำนะครับ การลงทุนบริหารจัดการน้ำนี่มันได้ประโยชน์ทั้งสองต่อ สามต่อพู้นพี่น้อง หนึ่งล่ะครับ บ่เกิดภัยแล้ง สอง ประชาชนบ่ได้เสียทรัพย์สินจากการเกิดน้ำท่วม สามอีก รัฐบาลบ่ต้องมาเสียเงินเยียวยาซ้ำซากทุกปี แม่นบ่ ถ้าเป็นจั่งซี้บ่ ก็จนลูกหลานเฮาพู้นล่ะ ปัญหานี้ก็สิเกิดขึ้นอยู่เรื่อยนะครับ เกิดแล้วแก้ปัญหาบ่ได้จักเทื่อ ก็เพราะว่ามันบ่มีการจัดการบริหาร คันสิมาเฮ็ดแหน่ก็ประท้วงกัน คันบาดนี้คันสิเฮ็ดนี่ก็ว่ามันบ่คุ้มค่าอีกนะครับ หลายๆ อย่าง ลองคิดเบิ่งครับ ผมว่าถ้ามองระยะยาวนี่มันคุ้มค่าอีหลีครับ การบริหารจัดการน้ำนะครับ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ